สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะรายการ This is a Book นะคะกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะพร้อมกับการนำเสนอเรื่องราวดีๆของหนังสือนำมาฝากท่านผู้ชมค่ะในช่วงของหนังสือดีค่ายดังวันนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับสำนักพิมพ์ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีกับผู้ที่ชื่นชอบหนังสือประเภทนวนิยายจีนกำลังภายในหรือว่าพงศาวดารจีนสามก๊กหนังสือชุดสามเกลอค่ะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะสำนักพิมพ์ประพันธ์สารซึ่งได้รับฉายาว่าราชาแห่งหนังสือ Pocket Book นะคะเข้าสู่การบริหารแบบใหม่ค่ะซึ่งส่วนหนึ่งนั้นนะคะก็ทำให้มีการผลิตหนังสือในรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้นด้วยวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงหนังสือซึ่งเป็นผลิตผลใหม่จากการปรับปรุงโฉมของสำนักพิมพ์ประพันธ์สารค่ะนั่นก็คือหนังสือชุดสื่อการเรียนรู้ในชื่อชุดว่าเตรียมความพร้อมปฐมวัยอายุ 3-6 ปีกิจกรรมบูรณาการค่ะเราจะมาพูดคุยกับคุณพรทิพย์บุญมงคลบรรณาธิการหนังสือเล่มนี้กันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสำนักพิมพ์ประพันธ์สารเนี่ยผลิตหนังสือแนวไหนออกมาบ้างคะ
ค่ะที่จริงดิฉันเป็นบก.เฉพาะหนังสือเด็กปฐมวัยค่ะเป็นที่ปรึกษาทางด้านหนังสือนิทานภาพเด็กนะคะหนังสือแนวอื่นๆของสำนักพิมพ์เนี่ยก็ไม่ได้ข้องเกี่ยว
ค่ะ อืม
โดยตรงนะคะแต่ปัจจุบันนี้หนังสือของสำนักพิมพ์เราเนี่ยมีหลากหลายแนวมากเลยนะคะ
อืมค่ะ
อย่างเช่นหนังสือแนววรรณกรรมและสารคดีต่างๆนะคะหนังสือ วรรณกรรมเด็กทั้งที่เป็นของนักเขียนของเราเองแล้วก็ทั้งที่แปลมาจากภาษาต่างประเทศนะคะแล้วก็หนังสือแนววิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะหนังสือแนวที่คุณผู้หญิงชอบอ่านนะคะหนังสือแนวที่เหมาะกับท่านผู้สูงอายุนะคะ
อืม
นอกจากนี้เรายังขยายไปทางด้านหนังสือเสริมความรู้ ที่ตรงกับสาระต่างๆในชั้นเรียนนะคะ แล้วก็มีทั้งตำราเรียนและแบบฝึกหัดด้วยค่ะ
ค่ะหนังสือมีออกมาจำนวนมากทีเดียวนะคะไม่ทราบว่ามีหนังสือเล่มไหนที่โดดเด่นแล้วก็อยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันบ้างไหมคะ
ช่วง ก่อนจะสิ้นปีนี้นะคะเราก็จะมีหนังสือที่ส่งเสริมความรู้เข้าห้องสมุดนะคะชุดวิทยาศาสตร์ออกมานะคะ
ค่ะ
ก็มีหนังสือ บุคคลสำคัญตามวาระออกมาด้วยนะคะ สำหรับหนังสือเล่มที่คิดว่ากำลังจะเสร็จหรือกำลังจะออกมาในเร็วนี้นะคะ
อืม
ที่อยากจะแนะนำก็คือหนังสือของ พระท่านปองพลอดิเรกสารนะคะ
ค่ะ
เป็นหนังสือที่ท่านเขียนขึ้นมาใหม่ชื่อหนังสือสุจิปุลินะคะ
อืม
เป็นหนังสือสารคดีชีวประวัติการทำงานทางการเมืองของท่านนะคะ ถ้าสนใจหนังสือเล่มนี้นะคะก็ติดตามได้ในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ประมาณเดือนตุลาคมเนี่ยค่ะวางตลาดแน่นอนค่ะ
ค่ะสำนักพิมพ์ประพันธ์สารเนี่ยผลิตหนังสือออกมาหลากหลายแนวเหมือนกันนะคะไม่ทราบว่าหนังสือแนวไหนคะที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดแล้วก็ได้รับความนิยมมากที่สุด
จริงๆต้องขอบอกถึงหนังสือที่เราภูมิใจนะคะ
ค่ะ
ก็มีหลายหลายเล่มเช่นหนังสือวรรณกรรมเยาวชนเรื่อง ต้นส้มแสนรักนะคะทั้งเล่ม1เล่ม2หนังสือรางวัลซีไลท์ของคุณอัญชันนะคะอัญมณีแห่งชีวิต
ค่ะ
หนังสือนวนิยาย ชุดของท่านปองพลอดิเรกสารนะคะหนังสือชุด สาราโกหกของปออินทรปาริศนะคะ แล้วก็หนังสือการเรียนการสอนภาษาอังกฤษชุด Best Friend ซึ่งเป็นหนังสือของสำนักพิมพ์แมคกรอว์ฮิลล์ที่เราเป็นตัวแทนจำหน่าย เป็นตัวแทนในประเทศไทยแต่ผู้เดียวนะคะ
ค่ะ
สำหรับตลาดใหม่หรือนักอ่านหน้าใหม่ๆนะคะก็จะสร้างผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างขึ้นมานะคะตอนนี้เรามีการวิจัยที่จริงจัง
ค่ะ
โดยการ ออกแบบ วิจัยที่ชัดเจนนะคะแล้วก็เลือกกลุ่มวิจัยที่ค่อนข้างมากเพื่อให้ได้ผลวิจัยที่ถูกต้องแม่นยำนะคะแล้วเราก็จะสรุปผลการวิจัยอย่างตรงไปตรงมานะคะ
มากันที่หนังสือเล่มนี้นะคะในหนังสือชุดสื่อการเรียนรู้ค่ะเตรียมความพร้อมประถมวัยอายุ 3-6 ปีกิจกรรมบูรณาการนะคะสำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะเราตั้งเป้าหมายหรือว่าโจทย์ของ หนังสือเล่มนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะหนังสือเตรียมความพร้อมสำหรับเด็กเนี่ยนะคะชุดนี้ คือเรามุ่งที่จะ เตรียมความพร้อมของเด็กทุกๆด้านเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทั้งด้านร่างกายอารมณ์สังคมและก็สติปัญญานะคะ เพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยได้เรียนในระดับชั้นประถมอย่างมีความสุขแล้วก็เป็นเด็กที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนตลอดไปนะคะอันนี้เป็นจุดมุ่งหมายของเรานะคะทีนี้ถ้าสมมติว่าเราสังเกตเด็กเล็กๆเนี่ยนะคะเราก็จะพบว่าถ้าสมมติเขาพร้อมที่จะใช้กล้ามเนื้อร่างกายเนี่ยนะคะไม่ว่ากล้ามเนื้อใหญ่หรือกล้ามเนื้อเล็กโดยเฉพาะการใช้มือเนี่ยเด็กๆก็จะมีพัฒนาการในด้านอื่นๆเนี่ยตามมาเป็นลำดับนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย หนังสือชุดนี้เนี่ยก็จะสอนให้เด็กเนี่ยได้ใช้พัฒนาการของมือเนี่ยโดยไม่รู้ตัวนะคะเด็กจะเรียนอย่างสนุกสนานโดยที่ไม่ถูกบังคับให้เรียนเนี่ยนะคะ
การทำหนังสือสำหรับเด็กนะคะมีแนวคิดที่แตกต่างจากการทำหนังสือแนวอื่นอย่างไรบ้างคะ
แตกต่างค่ะหนังสือเด็กๆเนี่ยนะคะ จะสื่อความหมายด้วยภาพนะคะเพราะเด็กยังอ่านหนังสือไม่ได้อ่านตัวหนังสือไม่ได้เพราะฉะนั้นภาพนี่สำคัญมากภาพจะต้องชัดเจนแล้วก็สื่อความหมายลายเส้นของภาพเนี่ยจะต้องสวยหรือว่าสื่อความหมายได้ชัดเจนนะคะนั้นสีสัน
ค่ะ
ของภาพการทำ artwork จะต้องชัดเจนคือ
ค่ะ
การตรวจ artwork หนังสือเด็กเนี่ยนะคะจะต้องทำการบ้านหรือทำงานเนี่ยหนักกว่าหนังสือปกติ 3-4 เท่าเพราะบางครั้งเนี่ยเราตรวจไปแล้วเราก็คิดว่าถูกต้องแล้วแต่พอกลับมาดูอีกครั้งเนี่ยอ้าวตรงนี้ยังพลาดอยู่ก็ต้องแก้ไขกันใหม่นะคะ และที่สำคัญก็คือหนังสือของเด็กเนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องกับพัฒนาการด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นพัฒนาการในแต่ละวัยก็จะไม่เท่ากัน ยากหรือง่ายเกินไปก็จะไม่เกิดผลสำหรับเด็กงั้นหนังสือเด็กจะต้องคำนึงถึงพัฒนาการของเด็ก เพื่อที่ให้เด็กเนี่ยมีพัฒนาการตามที่เราต้องการ
อืม คุณพรทิพย์หนักใจไหมคะในการทำหนังสือสำหรับเด็กที่จะต้องคำนึงถึงเนื้อหาสาระของหนังสือในขณะเดียวกันเนี่ยจะต้องทำรูปเล่มแล้วก็ความน่าสนใจของหนังสือเนี่ยให้โดนใจทั้งผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้ปกครองแล้วก็ตัวเด็กไปพร้อมๆกัน
ต้องตอบว่ายากมากนะคะหนังสือเด็กเนี่ยที่ทำนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าถามว่ายากแค่ทำให้โดนใจผู้ปกครองหรือเด็กแค่นั้นน่ะก็คงยังไม่พอนะคะเพราะ
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยพอลงมาทำหนังสือเด็กแล้วเนี่ยจะรู้ว่ายากมากเพราะว่าเราต้องคำนึงถึงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเช่นเนื้อหาเนี่ยเหมาะสมไหมแล้วก็เป็น
อืม
เนื้อหาที่ เป็นผลดีกับเด็กในทางบวกหรือไม่นะคะ
ค่ะ
รูปภาพสื่อความหมายหรือไม่เหมาะสมหรือไม่นะคะกิจกรรมที่เสนอให้เด็กน่าสนใจหรือไม่ทำให้เด็กเรียนอย่างสนุกสนานหรือไม่นะคะแล้วต้องคิดต่อไปว่าทำอย่างไรจึงจะทำให้เด็กเนี่ยมีพัฒนาการในความคิดสร้างสรรค์
อืม
หรือว่า ไม่ปิดกั้น
อืม
ความอยากรู้อยากเรียนซึ่งมันมีอยู่ในตัวเด็กมาตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยนะคะให้คงอยู่แล้วก็มีตลอดไปอันนี้คือสิ่งที่ยากในหนังสือเด็ก
ค่ะ